One, two, three, four.
อ๋อต้องมาตอนเช้าใช่ป่ะพี่
ตอนเช้าค่ะ
อ๋อตอนเช้าก็มีตักบาตรเนาะ
มีตักบาตร6:30ก็กำลังเดินลง
อ๋อแล้วทุกวันก็จะมีคนมาตักบาตรเหรอพี่
จ้ะ มีจ้ะ
วัดชื่ออะไรครับ
วัดกุสมนารามค่ะ
อ๋อ ดีจัง
ศิลปะแนว ล้านนาเปล่า
ใช่ สะพานไฮไลท์เลย
สะพานที่แปลงใหม่อยู่ค่ะ
อ๋อครับทำด้วยไม้ไผ่เนาะ
จ้ะ
แล้วข้างบนมีที่ขายของอะไรไหม
นี่ค่ะแต่ไม่เยอะค่ะไม่เยอะ ทุกปีอะถ้าไม่มีโรคอะเยอะ
อืม
เยอะมาก
ก็ใช่
แต่สะพานนี้ต้องเตรียมซ่อมแล้วนะ
จ้ะเนี่ยไม่ไผ่เขามาถวายแล้วค่ะ แต่ตะวันยังไม่มีเวลา
เดี๋ยวเราไปกินตรงนั้นขอบคุณนะพี่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่สภาพบริเวณโดยรอบใช้
โอเค
ก็จัดว่าสวยปะ
สวยมาก
เออ
ลม
เริ่มลื่นนะ
ลมลื่นมาก
นะถ้าแถวนี้ถ้าเรามาผิดเวลานะพูดถึงอ่ะ ถ้าเรามาเวลาเช้าๆเนี่ยเราก็จะได้ตักบาตรละ อันนี้ชื่อสะพานอะไรนะชัย
สะพานเดี๋ยวนะ
ชูตองเปเนาะ
เออ
ใช่ป่ะ
สะพานชูตองเป
ตอนนี้ก็อยู่อำเภออะไรสักอย่างหนึ่งวะบางพมะพร้าเออ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปกินกาแฟดีกว่า
แต่ผมว่าดูข้างบนไม่ค่อยมีอะไรนะ
ไหม ไม่รู้อ่ะลองเดิน
พี่ดูดิมองขึ้นไปดิ
ก็ดีมีชาวบ้านดี พี่กิตไปปะไปขึ้นไปกินกาแฟหน่อยไหมไป ใส่นะ
วันและคืนผ่านพ้นเรื่องราวไม่ห่าง คอยนับวันที่จะได้พบกันบนเส้นทาง เพื่อการรอคอยสิ่งหนึ่งที่ฉันฝัน เพื่อใครสักคนเดินทางผ่านเข้ามา จะหยุดเวลา นี้ไว้ ให้ช้า
เขาเรียกว่าสะพานนี้เป็นสะพานอธิษฐานเลยนะ
เก็บการเวลา ไว้ตลอดกาล เพื่อการรอคอยสิ่งหนึ่งที่ฉันฝัน เพื่อใครสักคนเดินทางผ่านเข้ามา จะหยุดเวลานี้ไว้ ให้ช้า เก็บวันเวลา ไว้ตลอดกาล